มีพัสดุส่งมาค่ะทุกคนใช่
โอ้ จาก
YouTube
เราจะแกะกันเลยปะ
แกะเลย
เลย
อันนี้ก็คือโล่หนึ่งล้าน sub ครบรอบหนึ่งล้าน sub ที่พวกเราได้กันนะคะ
แทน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 ยังเหรอยังยังแทนแทนแทนโอ้
แทนแทนแทน นะ
สวยอ่ะ
Congratulations on your subscriber มา
โอเค
แสดงความยินด
เย้ you did it
ี ขอบคุณนะคะ
นี่สวยมากเลยอ่ะ
เป็นใบ certificate จากทาง YouTube ใช
ผ่านจาก YouTube นะคะ
อ้าว
่
ให้ทุกคนได้ถือซึ่งทรง สีมันทองมันแบบ I like boy so much
เขาเขียนว่า
Presented to 4E for passing 1ล้าน subscriber
เย้
เวลาเวลาเขาถามแบบ เฮ้ย 4EVE ดูกระจกไหนอะ
นี่ค่ะ
นี่ นี่เลยแกลม
ใช่ก็ขอบคุณ subscriber ทุกคนนะคะ ที่กด subscribe พวกเรานะคะในช่อง 4EVE Official นะจ๊ะคำซ่ามีตา
ก็อยากให้ติดตามกันไว้ เพราะว่าไม่ได้ทิ้งคอนเทนต์ไปไหน
ใช
จะพยายามหาเวลากลับมาทำ
่
ใช
เรื่อยๆ
่
แต่ที่ไม่ขาดไม่หายไม่ตายแน่นอนก็คือพวกหนูปล่อยเพลงนะคะ
ใช่ค่ะ
พวกหนูปล่อยเพลงเรื่อยๆเนาะยังไงก็เป็นนักร้องอยู่
ปล่อย ใครที่อยากเห็นเรา unbox โล่สิบล้านโล่เพชรนะคะ ก็มา subscribe กันเยอะๆ แล้วก็มาดูคอนเทนต์ YouTube เราได้นะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งเพลง มีทั้ง MV แล้วก็รวมถึงคอนเทนต์อื่นๆนะคะ สามารถดูได้ที่ YouTube 4EVE เลยค่ะ
4EVE หนึ่งล้าน sub แล้ว